จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เด้อจ้า จ้าเฮาก็สิได้ตกกาเด้อจ้ามื้อนี้จ้า พอดีเด็กน้อยไถหุดไว้แล้วจ้ามื้อนั้นสี่ไฮ่จ้ามื้อนี้เฮาก็สิมาตกกาไฮ่หนึ่งก่อนจ้า จ้าห้าเทียนฝนมาเร็วเฮากันกาก็สิได้ใหญ่ก็สิได้ดำนาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปจ้าเฮาสิพาไป เบิ่งจ้า ไปจ้าเฮาสิพายางไปเบิ่งจ้า ฟ้ากำลังไถคาดอยู่จ้า เฮาสิได้ตกกาจ้าบัดนี้ โอ้ยเห็นน้ำแล้วอยากดำนาเด้พ่อแม่พี่น้อง จ้ามื้อนี้เฮาก็ตกไว้ให้เดียวก่อนจ้า พอห้องท้องจ้าหาเทียนฝนมาเร็วจ้ากะสิสะออนเสียดายจ้าบ่มีกาดำนาจ้าก็เลย ว่าตกไว้ ถ้ากายาวฝนมาก็สิได้ดำเลยแม่จ้า ถ้าสมมุติว่าฝนมาซาถ้ากายาวแล้วก็เฮาสิได้สูบอยู่สาเฮาดำเลยใช่ไหมจ้า โอ้ได้คาดแล้วตอนนี้ มาบ่ทันจ้ะแม่ค่าคั่วปลาอยู่จ้ะ เพิ่นไถแล้วเพิ่นได้คาดแล้วตอจ้ะนี่ พากันสูบปลาเมื่อวานนี่จ้ะ วันนี้แม่ก็เลยได้คั่วปลาจ้ะคั่วปลาบ่ทันได้แล้วเขาไถแล้วแล้วตอนนี้ มาฮอดเพิ่นได้คาดแล้วจ้ะนี่ แดดแดดจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เลย จะว่าแดดแดดตกกะแล้วฝนมาห้ำเหาะเบิดเด้อจ้ะ พี่กายนี่ก็เหาะอยู่จ้ะเหาะอยู่ตาหนึ่ง บ่เหาะสามตาจ้ะ อีหยังป้า รถคือดังแห้งค่ะแท้ <laughs> นี่รถรถทอขาดได้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เสียงรถ จ้าบัดนี้เฮาก็สิได้คาดแล้วแล้วได้อจ้าบัดนี้ก็เหลือตะวันจ้าเหลือตะวันกาแล้วค่ะ จ้าบัดนี้เฮาคาดแล้วก็สิได้ มอบเด้อจ้าบัดนี้ มอบถมห้อยจ้า
ผมมันเป็นลูกหญ้า มันเหาะ
หมอบติ
อืม
ถ้าเฮาบ่หมอบเวลาอั่นโลกมันโลกยากเด้อจ้าถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่
ลูกง่าย
เฮ็ดจังซี่มันโลกง่ายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่เหาะ
ลังบ้านมันก็บ่เฮ็ดติเนาะ
โอ้ยมันก็ไถปั้นเอารถแล้วเลยเว้ย
แต่อยู่ทางสารคามถ้วยยังบ่เฮ็ด
คือมือมีหรอกไถบานปั้นเลย
เห็นน้ำอยากดำนาเนาะเป็นแต่ดำดีเนาะซ้ำนี่
เตี่ยแม่มันหลัก เอาเจ็ดหนึ่งมานี่ได้เตี้ย ตีลูกไอ้พวกคุณ
ลงนี่เล่นวะ
มองนี่มองเป็นฟ้องไหมขวดเป็นฟ้อง ขวดเป็นฟ้องลงมา ที่สวนดู
ฟ้าเฮ็ดอีหยังก่อนนี่
มอบ
ฮะ
มอบ
มอบมอบ
มอบ
มอบ
หมอบพะนะจ้าจ้าหมอบพะนะจ้าหมอบหมอบหมอบให้มันเรียบไหมจ้า เวลาเฮาอั่น โลกมันค่อยโลกง่ายไหมค่ะมันเรียบ
เอาขอบลากขอบไปเจ้าคุณที่ได้คุณไหม จับได้หรือเปล่า
เอาเปลี่ยนกันลากป่ะนี่ <laughs> พอไปเฮ็ดแนวใหม่แล้วเปลี่ยนกันลาก สองคนหนึ่งผูกลวดนะจ้ากันกล้วยมาเขายำตะกร้า <laughs> สิอยู่บ่บูติ
อยู่บ่บู เป็นกากล้วยอยู่
แม่งเอ้ยตกแม่ จับเลย
เฮาก็หมอกไว้จัก หมอกไว้จักกัน ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งพุ่นละจ้าจังค่อยสิได้หว่านกล้าจ้าจังค่อยสิได้หว่านข้าวเด้อจ้าบัดนี้ ให้ดินแกบแน่กันจ้า
เออพ่อพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิวาดกาได้บ่นี่ อ่ะไฟฟ้าสิวาดกาแล้ว
ลงลงยางต้องเลยไหมฮะ ลงยางข้างในเลย จังไปเฮีย กันนะ ลงยางเหมือนออกเลย บ้านเขาข้างในก่อน บ้านเกินข้างไหน บ้านเพื่อไป จะบ่หลง เฮ้ยยางข้างขวากเนี่ย เฮ็ดมันเหลี่ยมเรายางเขาไปเหยียบตรงนี้ห้อยด้วย
ป้าถอยหลังดิ
ว่า เออ บ้านมาข้างนั้นเดี๋ยวบอกว่าไปรัด
ป้าเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง ที่ตกกาไว้ทาฝนก่อนวะนี่
เนี่ย
ฝนมาที่สิได้ดำเลย
จะยางเขามาไหนยางเขาตัว เป็นห้อย
ตกกาสูตรนี้เนี่ยเขาว่าลกง่ายพี่น้อง ตกย่ำเลี้ยง
ได้ครับ
ตกกาย่ำเลี้ยงเนี่ยมันว่าลกง่ายง่ายเพิ่นว่า
ไงตาย เต็มใช้มือดอกๆเลย
เออเต้นขึ้นใส่มือเลยบ่ได้
ทางไหนเนาะทางไหนเนาะ ผู้บ่าววานกา
ผู้บ่าววานกาพี่น้อง เบิ่งเด้อ
อัดเป็นได้น้อยด้วย ไงมาบ่เฮ็ดยามัน สองขึ้นนี่ตัดพอเลย กล้าถาฝนฝนมากก็ได้ลงดำรถ
ตกกาถาฝนตกกา
ฝนยามฝนมามันจะไม่ได้ถากล้า มีน้ำก็ได้ลงดำเลย หวานมันกลัวนะ
บรรยากาศน้ำคำๆ ทุ่งนา เสียงเพลงก็มีฟังเด้อพี่น้อง พอครัวกำลังเห็นหยังกินบุ ลาบปลาวะเสียงสับปกปกปก ชมบรรยากาศบรรยากาศรอบ อาณาจักร
น้องทนบ่ไหวกับแฟนรายได้เดือนสามพันกว่า หากินแต่ต้มมามาอย่างดีข้าวแกงร้านข้างถนน
พอครัวกำลังเห็นลาบปลา
บ้านก็ต้องเศร้าเขาก็ต้องซื้อไกลหรือจะทนเพียงพอแล้วละเหตุผลที่ขอแยกทางบ่ว่าหยังดอก
สูตรนี้มาสูตร สูตรแซ่บสูตรแซ่บมันวะ นี่หมอ เออบัดนี้เขาก็สิได้จบ
ผมที่ติดบอนและกลิ่นน้ำหอมติดต้นผ้าห่ม
จบคลิปไปซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
หอมดอมดม เยียวยาแผลใจที่มันช้ำชอก
โอ้พอกันไหมคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของครอบครัวอีสานนอนนา
ไปซะน้องลาอย่าหัวซาอายผู้ชายกิ๊กกองค่าห้องน้องยังต้องช่วยออก
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปใหม่ คลิป สวัสดีครับ
เจ้าหอบพาแลนมันกะสมควร